สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องเส้นทางพบพระอริยสงฆ์วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเอ่อการไปพบหลวงพ่อวชิระนะคะ ที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ ตอนที่ดิฉันเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าวชิระบรรพตนะคะ พอดีว่าเพื่อนนะคะก็มีความศรัทธา ใน หลวงพ่อวชิระมากเลย ก็เลยชักชวนให้ดิฉันไป กราบหลวงพ่อวชิระนะคะ อยู่เพชรบูรณ์นะคะ อยู่ที่วัดป่าภูทับเบิก ด้วยที่ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบ ไปนู่นไปนี่อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร ทีนี้เนี่ยเพื่อนก็มาหาตอนเอ่อประมาณเย็นๆ ดิฉันก็เลยขับรถไป พอขับรถไปเนี่ยก็ต้องขึ้นเขาไปเพชรบูรณ์เนี่ย ก็ดิฉันก็เป็นคนขับรถช้ากว่าจะไปถึงก็ใช้เวลานานมากเลยหลายชั่วโมงอยู่สักประมาณแปดชั่วโมงได้ ทีนี้เนี่ยดิฉันก็ขึ้นเขาหูสูงๆมากแล้วมันตอนคือดิฉันไม่เคยมีทักษะในการที่จะขับรถขึ้นเขาเลยนะคะ ดิฉันก็เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเนี่ย เราก็ค่อยๆค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นไป ทีละนิดทีละนิดแต่แบบแต่ว่าเป็นช่วงที่เออดีมากเลย คือเพราะว่าตอนนั้นคือไม่มีคนเลยทำให้ดิฉันนะค่อยๆขยับขยับรถขึ้นไปได้ จนในที่สุดเนี่ย ก็ไปถึงวัดป่าภูทับเบิก ซึ่งวัดป่าภูทับเบิกไปถึงประมาณสักเอ่อประมาณตีหนึ่งหรือตีสองเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้เนี่ยพอไปเสร็จเนี่ยข้างบนเนี่ยมืดตื้อๆเลย ไม่มีไฟเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย เพราะว่าเอ่อที่ที่ที่วัดป่าภูทับเบิกเนี่ยกลางคืนเนี่ยถ้าจะปิดไฟตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วก็จะเปิดทีตอนตีสี่เพราะว่าท่านจะใช้เอ่อเครื่องปั่นไฟ เพราะข้างบนเนี่ยจะไม่มีไฟฟ้าใช้จะต้องใช้เครื่องปั่นไฟ คนนี้ไปมืดตื้อๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่หมาเสียหมาเยอะมากแล้วเห่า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 เสียงดังมากเลยดิฉันก็เอ๊ะจะทำยังไงดีเนาะคือไปที่นู่นเนี่ยก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนทำอะไรยังไง เพราะว่าดิฉันก็ขึ้นไปครั้งแรกแล้วเพื่อนก็เคยไปแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่วัดเลย พอไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่วัดก็ไม่รู้จะทำไงก็ยืนเอ่อก็ยืนกันอยู่ ทีนี้เนี่ยเอ่อ ก็ก็ก็ยืนกันอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนไม่รู้จะทำยังไงดิฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าเออจะไปไหนทำยังไงนอนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะมาก็เออดึกมากแล้วนะคะ เนื่องจากดิฉันเนี่ยขับรถช้ามาก เพื่อนก็ไม่รู้จะทำไงเพื่อนเลยก็เลยอธิษฐานจิต ถึงหลวงพ่อวชิระ นะคะพออธิษฐานจิตถึงท่าน ไม่นานอ่ะ สักประมาณห้านาที สิบนาทีได้ ท่านเดินลงมา ท่านเดินมา แล้วก็เดินตรงมาหาที่เพื่อนเลย แล้วเพื่อนก็เลยไปถามท่านเออว่าจะยังไงดีท่านก็เลยบอกว่าให้ไปนอนตรงที่หอฉันก่อน แล้วตอนเช้าน่ะก็จะ มาหาห้องให้นะคะท่านท่านเมตตามากขนาดกลางค่ำกลางคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะท่านยังเดินลงมาเพื่อจะให้มาบอกว่าเออไปนอนที่ไหนทั้งทั้งที่เราไม่มีโทรศัพท์เราติดต่อท่านไม่ได้ไม่มีเบอร์แต่ท่านก็ยังรับทราบได้นะคะแล้วก็ พอตอนเช้ามาดิฉันก็ตื่นกันแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็ไปกราบท่านนะคะแล้วก็ คืออากาศที่นี่เนี่ยดีมากเลยนะคะแบบไปอยู่สิบวันนะคะก็แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากจะกลับเลยเพราะอากาศดีมากบรรยากาศดีมากในระหว่างอยู่ที่ วัดนะคะดิฉันก็ ช่วยเหลืองานวัดอย่างเต็มที่เพราะว่าหลวงพ่อตองสอนให้ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่มีจิตอาสาเพราะฉะนั้นอยู่วัดเนี่ยดิฉันเห็นอะไรที่มันสกปรกดิฉันทำความสะอาดเรียกว่ารอบโบสถ์เนี่ยคือดิฉันจะเห็นเขาเรียกว่าอะไรพญานาคเนี่ยสกปรกเกล็ดดำ ใต้ฐานพญานาคมีใบไม้เยอะแยะแล้วมันดูสกปรกมากดิฉันก็ไปทำความสะอาดเช็ดทีละเกล็ดทีละเกล็ดพอดิฉันทำก็มีเพื่อนๆที่เขาเห็นเขาก็ทำตามแบบมาช่วยกันเช็ดนะคะมันก็ทำให้เร็วขึ้นนะคะทีนี้ที่หอฉันเนี่ยเออก็เรียกว่าอะไรนะโคมไฟเนี่ยดำคลับมากเลยดิฉันก็ไม่เห็นว่าเอ๊ะโคมไฟนี้ถ้าเกิดแบบเออมันมีถ้าเกิดมันเช็ดให้สะอาดแสงสว่างมันก็จะมากดิฉันก็เลยไปนั่งเช็ดโคมไฟนะคะแล้วก็ที่วางเอ่อพวกเอ่อ ของที่ใช้สำหรับในการทำเอ่อทำวัดเช้าเนี่ยมันก็สกปรกไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครทำความสะอาดดิฉันก็ไปเช็ดสะเกลี้ยงสะอาดเลยนะคะก็ไปอยู่ที่นั่นก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็เอ่อมีความสุขแล้วก็บรรยากาศก็ดีมากเย็นสบายแบบเอ่อเหมือนเหมือนมีแอร์อยู่ตลอดเวลาเลยทำให้ดิฉันเนี่ยเอ่อแล้วกลางคืนเนี่ยอากาศดีมากแล้วก็จะมีกลิ่นดอกไม้นะตลอดหอมตอนช่วงกลางคืนเนี่ยหอมมากเลยนะคะดิฉันก็เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อตอนจะกลับพอเสร็จพอพอตอนจะกลับเนี่ยท่านก็ คุยกับดิฉันนะคะแล้วท่านก็บอกว่าเออเนี่ย เอออยู่ที่วัดอ่ะเอออยู่กี่คนอยู่กันกี่คนที่วัดก็ก็ท่านก็ถามว่าดิฉันเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงแล้วท่านก็บอกว่าอยู่ที่วัดมีกี่คนอยู่ที่เอ่อวัดป่าวัดวัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยก็ตอนนั้นคือที่ดิฉันอยู่ที่วัดเนี่ยมีประมาณ สามสิบสี่สิบ คนก็ไม่เกินกว่านั้นก็คนก็จะอยู่ประมาณนั้นแล้วก็ไม่เยอะเสร็จแล้วท่านก็เอ่ยปากชวนบอกว่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่สิเพราะว่ามีคน ถือศีลอยู่ประมาณห้าหกร้อยคนเยอะพอสมควรเลยแล้วก็ท่านก็บอกให้มาช่วยงานที่นี่แล้วก็มาช่วยสอนพราหมณ์ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นเนี่ยดิฉันก็ ไม่ได้ตอบท่านเพราะว่าดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อแบบตอบไปแล้วเดี๋ยวดิฉันไปไม่ได้เนี่ย หลวงพ่อหลวงพ่อตองไม่อนุญาตดิฉันก็ไม่กล้าไปเพราะที่ไงเนี่ยหลวงพ่อตองก็เป็นอาจารย์ดิฉันดิฉันก็ไม่กล้าที่จะ ไปขัดขืนคำสั่งท่านถ้าท่านไม่ให้ไปดิฉันก็ยังเฉยๆอยู่แต่ก็ไม่ได้ตอบแต่ดิฉันเนี่ยก็รู้สึกดีมากเพราะหลวงพ่อวชิระเนี่ย ท่านเมตตาดิฉันมากเลยครั้งแรกเนี่ยดิฉันไปกับเพื่อนพอครั้งที่สองนะดิฉันด้วยความที่ดิฉันอยากไปดิฉันก็เลยไปคนเดียวนะคะดิฉันไปคนเดียวเนี่ย คือดิฉันเนี่ยด้วยความที่อยากจะไปก็เลยขับรถเนี่ยจากจากตกวัดป่าวชิรบรรพตเนี่ยไปวัดป่าภูทับเบิกคนนี้ไปคนเดียวเลยนะคะซึ่งซึ่งซึ่งเวลานั้นเนี่ยพอดีว่าดิฉันไปคนเดียวน่ะ ก๊อกเออไม่ใช่เรียกก๊อกประตูประตูไม้เนี่ยมันเสียทีนี้เนี่ยดิฉันก็ไม่สามารถล็อกได้นะคะท่านท่านก็เลยก็เลยดิฉันก็ไม่รู้จะทำไงดิฉันก็เดินไปไปบอกท่านว่าเนี่ยประตูไม้เนี่ยมันล็อกไม่ได้นะไม่รู้จะทำยังไงดีท่านก็ให้โยมที่อุปถากท่านซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยเอ่อดูแลงานที่วัดเนี่ยเอ่อท่านก็บอกว่าเออเนี่ยให้ไปดูเอ่อโยมโยมมวยหน่อยนะเพราะว่าโยเอ่อแล้วก็ช่วยดูแลเอ่อโยมให้ดีด้วยนะก็แล้วท่านเอ่อโยมที่อุปถากที่เป็นผู้ชายท่านก็เลยเดินตามมาแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยหลวงพ่อไม่เคยเอ่อบอกใครเลยนะว่าให้ให้ให้ดูแลให้ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะซึ่งซึ่งท่านท่านก็เอ่อโยมท่านก็โยมโยมอุปถากท่านก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าดิฉันคิดว่าท่านเป็นพระท่านมีมีเมตตาจิตกับทุกคนอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยนะคะ ค่ะอยู่ที่นั่นดิฉันก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของหลวงพ่อวชิระมากเลยเพราะว่าวันที่ดิฉันเนี่ยลำบากที่สุดยากที่สุดคือดิฉันเนี่ยจะได้รับการอุปการะจากพระอริยะเจ้าทั้งหลายและพระอริยะเจ้าทั้งหลายท่านก็เมตตาทุกองค์เลยเมตตาสั่งสอนเอ่อเมตตาเกื้อกูลเมตตาแล้วก็เอาใจใส่ซึ่งดิฉันน่ะซาบซึ้งในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และในพระอริยเจ้าถ้าดิฉันมีโอกาสดิฉันก็อยากจะกลับไปกราบท่านแล้วก็ตอบแทนบุญคุณดิฉันเป็นคนที่รำลึกถึงบุญคุณของทุกท่านทุกพระองค์ถ้าดิฉันมีโอกาสที่จะตอบแทนได้ดิฉันจะไม่ลังเลเลยที่จะกลับไป ตอบแทนพระคุณนะคะแล้วก็ขอนอบน้อมแด่หลวงพ่อวชิระ ด้วยความนอบน้อมเคารพรักเหนือเสียงเกล้าค่ะขอบพระคุณค่ะก็เล่าเรื่องพระอริยเจ้าให้ฟังกันนะคะแล้วก็ใครอยู่ใกล้แถวไหนหรือ สะดวกแถวไหนก็สามารถไปกราบพระอริยเจ้าทั้งหลายได้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ